จากเด็กน้อยในวันนั้น สู่ข้าราชการผู้เปี่ยมด้วยความรับผิดชอบในวันนี้ เส้นทางชีวิตของท่านคลังขวัญใจ พรานุสร ทังกุง ที่น้องๆเคารพ คือบทเรียนแห่งความมุ่งมั่น ความเสียสละและความภูมิใจ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา คลังกุง ได้อุทิศตนเพื่อกรมบัญชีกลาง ทั้งงานเอกสาร งานตัวเลขตัวอักษร งานลงพื้นที่ ทุกการตัดสินใจล้วนสะท้อนความตั้งใจจริง และความเป็นมืออาชีพไม่ใช่แค่การทำงาน แต่คือการสร้างระบบงานที่ดี เพื่อบริการประชาชน ครบวาระเกษียณอายุราชการท่านคลังแล้ว ขอให้ท่านคลังมีความสุข สนุกกับการใช้ชีวิต
สวัสดีค่ะท่านคลัง ก็สำหรับหนูนะคะ ก็ปฏิบัติงานกับท่านคลังมา 2 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรกก็อยู่ที่นครพนม แล้วก็ครั้งนี้นะคะ ครั้งที่ 2 ก็อยู่ที่มหาสารคามนะคะ 1 ปีกับอีก 11 เดือนนะคะ ที่ทำงานอยู่กับท่านคลังที่นี่ ก็จะได้รับคำสั่งสอนจากท่านคลังตลอดเวลาเลยนะคะ ในเรื่องของการปฏิบัติงาน ซึ่งท่านคลังก็จะบอกตลอดว่าให้ปฏิบัติเป็นไปตามระเบียบกฎหมายให้ตรงไปตรงมานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะนำไปใช้ในตลอดชีวิตการปฏิบัติราชการนะคะ ก็ท่านคลังเป็นคนที่ให้โอกาสน้องๆอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ การฝึกอบรม ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออนไซต์ อันนี้เราก็จะได้รับโอกาสจากท่านคลังให้เข้ารับการฝึกอบรมอยู่ตลอดเวลานะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่งานในกลุ่มฝ่ายนะคะ ก็ท่านคลังก็จะต้องให้เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือการที่ท่านคลังได้เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ไปประชุมตามเวทีต่างๆของหน่วยงานภายในจังหวัดนะคะ หนูมองว่ามันเป็นเรื่องดี เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ ที่มอบให้กับน้องๆ ซึ่งน้องๆเขาก็จะได้มีความคิดหรือมีแนวความคิดอะไรต่างๆที่หลากหลายออกไปจากการปฏิบัติงานในสำนักงานคลังนะคะ ก็ท่านคลังเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งท่านก็จะปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใส ก็คิดว่าท่านยึดหลักธรรมาภิบาลแน่นอนในเรื่องของการบริหารจัดการงานในองค์กรนะคะ ก็จะขอเอาแบบอย่างที่ดีนี้ไปใช้ในเรื่องของการปฏิบัติงานต่อไปนะคะ หลังจาก 30 กันยายนแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่าท่านคลังจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของคลังจังหวัดนะคะ แต่ว่าสำหรับคำว่าเจ้านายลูกน้องหรือ น้องหรือพี่ก็จะคงอยู่ในหัวใจตลอดไปนะคะ รักแล้วก็คิดถึงเสมอค่ะ รักค่ะ
สวัสดีค่ะปอค่ะ ก็ สำหรับตัวปอเองนะคะก็ดีใจที่ได้ทำงานกับท่านคังนะคะได้เป็นลูกน้องท่านคังนะคะท่านคังก็เป็นผู้หญิงเก่งค่ะเป็นหญิงแกร่งด้วยค่ะทำงานเก่ง active อยู่ตลอดเวลานะคะมีหลายโหมดนะคะมีโหมดใจดีก็มีนะคะมีโหมดที่แบบจริงจังก็มีนะคะก็ขอบคุณท่านคังนะคะที่สอนงานปอนะคะแล้วก็ ให้ข้อคิดดีๆหลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะรวมถึงให้โอกาสตัวปอเองนะคะได้ทำงานในสิ่งที่ไม่เคยทำหลายๆอย่างเลยค่ะก็ดีใจนะคะที่ได้เป็น ลูกน้องท่านคังได้ทำงานกับท่านคังค่ะท่านคังโชคดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ความในใจฝากถึงท่านคลังกุ้ง ขอบคุณท่านคลังนะคะ ที่ให้โอกาสน้องๆได้เรียนรู้งานใหม่ๆหลายๆเรื่องท่านคลังช่วยทุกๆเรื่องทุกๆอย่างตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณท่านคลังมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอให้ท่านคลังมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เที่ยวให้เพลินไปเลย มีความสุขกับการเดินทางทุกก้าวย่างครับ
สุขสันต์วันเกษม ขอให้มีความสุขล้นใจ Love you forever นะคะ
สวัสดีค่ะท่านคลัง เนื่องในวันเกษียณอายุราชการขอให้ท่านคลังมีความสุขมากๆนะคะ รักและระลึกถึงท่านคลังเสมอค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้ท่านคลังมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คิดถึงน้องๆบ้างนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ้านายที่ให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนกิฟมาตลอดนะคะ ขอบคุณที่เป็นต้นแบบที่ดีในการทำงาน รักนายค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับความรู้และความรักที่ท่านคลังมอบให้เสมอมานะคะ ขอให้ท่านคลังมีความสุขกับการเกษียณอายุราชการ และขอให้ท่านคลังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ love love ค่ะ
เนื่องในวันเกษียณของท่านคลังนะคะ จะขอให้ท่านคลังมีความสุขมากๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ แล้วก็จอยก็ขอขอบคุณที่ท่านคลังให้คำแนะนำแล้วก็ให้มีโอกาสได้เรียนรู้งานใหม่ๆ ขอบคุณท่านคลังนะคะ แล้วก็อยากให้ท่านคลังคิดถึงพวกเราด้วยค่ะ แล้วเราก็จะคิดถึงท่านคลังนะคะ
ค่ะเนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการ จิตก็ขอขอบคุณท่านคลังมากนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตา แนะนำคำ สั่งสอนสิ่งที่ ปฏิบัติมา และสิ่งที่ให้โอกาสได้ไปพัฒนาตนเองนะคะ จิตก็จะนำคำสั่งสอนของท่านคังไปพัฒนาตนเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ รักนะคะท่านคัง
ขอให้ท่านคลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะคะ ขอขอบคุณสำหรับคำแนะนำในการทำงาน แล้วก็ให้โอกาสดีๆในการเรียนรู้งานใหม่ๆนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะมีความสุขหลังวันเกษียณอายุราชการไม่ต้องห่วงงาน ไม่ต้องเครียดกับงานแล้ว จากนี้ไปก็ขอให้ท่านคลังมีความสุขมากๆนะคะ love love ค่ะ
ค่ะก้อยก็ขอแสดงความยินดีกับท่านคลังนะคะ ในโอกาสเกษียณอายุราชการในปีนี้เหนื่อยมานักได้พักแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคลังในวันที่เกษียณท่านคลังเป็นเจ้านายที่ใจดีมีเมตตากับหนูมาก รักท่านคลังมากที่สุดค่ะและจะอยู่ในใจตลอดไปค่ะ
ขอบพระคุณท่านคลังนะครับ ที่หางานให้พี่ทำเยอะแยะเลยครับ ก่อนไปคิดถึงท่านคลังนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ ท่านคลังขวัญใจเป็นตัวอย่างของผู้นำที่มีความเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวนะครับ ที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณท่านคลังนะครับ ที่ได้ให้คำแนะนำแล้วก็ข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานด้วยดีเสมอมานะครับ โอกาสที่ท่านคลังจะเกษียณอายุราชการ ก็ขอให้ท่านคลังนะครับ มีสุขภาพจิตใจที่เบิกบานนะครับ แล้วก็มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โอละนอน้องรอดีดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใจเวลา ชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตา ที่จะกลับมาหาอีกครึ่งปี